ดีครับทุกคน พบกับพี่ลมเบิร์ดแล้วนะครับ ครับ นี่มีให้มาใหม่นะครับ แกจะบอกว่านี่คือ ยาบำรุงนะครับ เวลา ตัดยางมาในเนื้อนะครับ นี่นะครับ อย่าโดบนะครับอย่าโดบ เดี๋ยวพี่เบิร์ดชาติได้ดูนะครับทำปื้อ เบก่อนนะครับเบเบ ป้าจอมตรีก่อนนะครับ เก ทำกล้ามปูพ่อนะครับ นั่นอยู่ อืม จุ่มนะครับ จุ่มเกลือนะครับ จุ่มเกลือมานี่นะครับ เริ่มนอน ไป วันเมื่อต้องห้วยพ่อนะครับ เพิ่มวิตามินครับ เอาดีในร่างกาย ตัดยางนี่เรื่องนี้เรื่องคือเนี่ย หวานเจี๊ยบ เก้แรงดีแล้ว ก็ตัวไปจบด่านต่อคนนะครับคุณมาแล้วเก็บแป๊บเดียว เดือนหนึ่งได้ สามเจ้าหุ้นตกไปกี่เจ็ดวัน สวัสดีครับ